ลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามนะคะ ป้อมเคยทำเรื่องการส่องกล้องขยายปากมดลูกไว้นะคะ วันนี้ป้อมจะแชร์ประสบการณ์ตรงให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วก็ถือเป็นการสารภาพบาปไปในตัวด้วย สารภาพบาปว่าเมื่อก่อนนะตอนป้อมเป็นพยาบาลนะป้อมก็อยู่แผนกสูตินรีเวชนี่แหละแล้วก็เจอคนไข้ไปส่องกล้องแบบเยอะมากแหละคำหนึ่งที่ป้อมพูดเหมือนพยาบาลในวันนี้แล้วก็ที่คุณหมอพูดในวันนี้เลยก็คือ เดี๋ยวจะรู้สึกเจ็บนิดนึงนะคะอดทนนิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำที่เราใช้บ่อยมากเลยอะแล้วเราอยากจะบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะเราจะไม่พูดคำนี้เลย เราจะบอกเลยว่ามันเจ็บไม่ใช่เจ็บนิดเดียว มันโคตรเจ็บเลย คือเรื่องมีอยู่ว่าวันนี้หมอนัดไปส่องกล้องขยายปากมดลูก เพราะว่าป้อมเนี่ยไปคัดกรองแล้วเจอเชื้อ HPV สายพันธุ์ 16 ซึ่งเสี่ยงมากที่จะเป็นมะเร็งใช่ไหม ซึ่งตัวป้อมเองเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าหมอจะทำอะไรบ้างใช่ไหมเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จขึ้นขาหยั่งนะคะ หมอใส่เครื่องมือเข้าไปเอ้ยเราก็ชิลๆมองกล้องอุ้ยแล้วแบบประสบการณ์เฮ้ยปากมดลูกเรายังแบบเฮ้ยโอเคนะอะไรเงี้ยด้วยประสบการณ์มองไปเฮ้ยไม่หรอกอะไรเงี้ยไม่เป็นหรอกอะไรเงี้ยแล้วหมอก็บอกว่าเออมีรอยโรคนิดนึงนะอะไรเงี้ยเราก็เออใช่มันอาจจะเป็นจากแผลเก่าเพราะว่าเราเคยทำลีบหรือว่าตัดด้วยห่วงลวดไฟฟ้ามาแล้วครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเคยเจอซิน3หรือว่าเป็นระยะเริ่มแรกของก่อนเป็นมะเร็งระดับรุนแรงขั้น3อะไรเงี้ยเคยตัดไปแล้วครั้งหนึ่งแหละแต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าการตัดอะตอนนั้นเนี่ยจะฉีดยาสลบนะคะ แต่หมอก็ไม่แน่ใจงั้นหมอขอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเจ็บแบบจุกอะ จุกมากแล้วก็แบบเจ็บอะค่ะบอกได้เลยว่าเจ็บอะนะคะก็ แต่ก็พอทนได้แหละก็แค่เอาประสบการณ์จริงกับตำรามาเปรียบเทียบให้ฟังแค่นั้นเองค่ะประสบการณ์จริงตอนที่หมอฉีดกรดน้ำส้มเข้าไปก็ แสบนิดๆค่ะส่วนตอนที่หมอตัดชิ้นเนื้อก็เจ็บค่ะเจ็บ ก็ต้องทนแหละนะคะก็ทนจนทนได้นั่นแหละนะคะใครยังไม่เคยไปคัดกรองมะเร็งก็ไปนะคะอย่างตัวป้อมเองป้อมก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะป้อมไปเองนะคะไปตรวจดูแล้วก็พอเจอเราก็รักษาก็แค่นั้นเองค่ะอีก2อาทิตย์ไปฟังผลชิ้นเนื้อค่ะถึงตอนนั้นก็มาลุ้นกันอีกทีว่าเป็น ระยะไหนกันแน่นะคะเราก็จะต้องรักษาแบบไหนกันแน่ค่ะตอนนี้ป้อมคิดแค่วันนี้แหละนะคะไม่คิดไปถึงข้างหน้าหรอกนะคะว่าถึงวันนั้นก็ค่อยคิดอีกทีหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไปค่ะ